สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ปออีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาสอน ซ้อนท้ายจักรยานนะคะ ยืนแล้วก็นั่งบนหน้ารถจักรยานเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าทำยังไง ก่อนอื่นเลยนะจ๊ะทุกคน ไปหาใครก็ได้ในเกมนี้มา1คน พี่ปอจับเป็นผู้หญิงคนนี้แล้วก็กดให้เขาตามมานะ พอกดให้เขาตามมาเสร็จแล้วพี่ปอจะสอนหาจักรยานก่อนนะจ๊ะสำหรับใครที่ยังไม่รู้ไปที่ item Edit ตรงนี้นะจ๊ะ เสร็จแล้วก็ item แล้วก็ตามด้วย Prop นะคะ Prop ตรงนี้เลย แล้วก็อื่นๆ อันสุดท้ายเลยค่ะ เราเลื่อนลงมานะ จะเจอคำว่า bicycle นะคะ 1 เอาแค่อันแรกพอค่ะ นี่ พี่ปอวงไว้ให้แล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะทำการขึ้นจักรยานกันนะคะ มา เดี๋ยวเราจะ ขี่จักรยาน โดยการที่ให้จักรยานอะไปใกล้ๆผู้หญิงมันจะขึ้นคำพูดมาเห็นไหมแบบเนี้ยเห็นไหม โอเค ให้ขึ้นคำพูดขึ้นมาแล้วก็กด อุ้มแล้วก็กดคำพูดมันจะขึ้นมา อันนี้พี่ปองับไม่ทันนะ <laughs> คือมันต้องเร็วมากอะทุกคนอันนี้ขึ้นแล้วของจริง มันจะมีหน้าตาแบบนี้นะ ถ้าทำถูกต้อง มันจะขึ้นชื่อผู้หญิงคนนี้ขึ้นมา เสร็จแล้วเราก็จะกดคำว่า edit ตรงนี้นะ มาต่อกันเลยจ้า เสร็จแล้วเราจะไปคำว่า pose mode นะจ๊ะ นี่มันจะขึ้นท่าทางมาให้เลย พี่ปอจะเลือกเป็นท่านั่งนะจ๊ะทุกคน นี่มันจะได้ดูแบบว่า นั่งไง นั่งซ้อนท้าย เลือกท่าทางได้ตามใจเราเลยนะ ว่าเราจะเอาท่าไหน พี่ปอจะเอาเป็นท่านั่งประมาณว่าซ้อนท้ายอ่ะ มันจะดูใกล้เคียงสุดนะ อันอื่นก็คือแบบว่าไม่ค่อยใกล้เคียง อันนี้ดีกว่าแป๊บนึงนะ ขอพี่ปอขยับนิดนึง เลย มีเลยด้วย ทุกคนเลือกท่าได้เลยนะ พี่ปอเอาท่านี้จ้า เห็นไหมเนี่ย โอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวพี่ปอจะใช้ข้างล่างตรงนี้เลยนะ เนี่ย ลูกศรตรงนี้คือสำคัญเลยอะที่พี่ปอเคยวงไว้ให้อะซ้ายขวาหน้าหลังขึ้นลง คือเราต้องใช้นะ หัดแบบว่าติ๊กติ๊กดูอะไรอย่างเงี้ย พี่ปอก็ไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่นะ บอกไว้ก่อนออกตัว <laughs> ออกตัวไว้ก่อนนี่ เสร็จแล้วเราก็ขยับตามใจชอบเลยนะจ๊ะ เห็นปะเลื่อนเข้าเลื่อนออกอะไรเงี้ย คือมันสำคัญมากไอ้แผงเนี้ย ซ้ายขวาหน้าหลังคือแบบว่าต้องลองเล่นดูนะคะ เห็นไหมแค่นี้ก็เป็นแบบว่าซ้อนท้ายน่ารักแบ๊วๆแล้ว ต่อไปนะจ๊ะ ก็จะเป็นท่ายืนแบบนี้ก็คือเหมือนเดิมทุกอย่างสเต็ปเดิมเลยนะ คุย อุ้ม คุย คือแบบว่าทริคของมันคือรวดเร็วทันใจนะจ๊ะทุกคน นี่เห็นไหมอ่ะ คือพี่ปอไม่ได้ทำรอบเดียวแล้วผ่านนะคะทุกคน จิ้มไปเรื่อยๆเลยอ่ะ เดี๋ยวแบบว่าขอแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ดูเทคนิคอื่นที่มันอาจจะง่ายกว่านี้ก็ได้นะ เพื่อแบบว่าเฮ้ยจิ้มจนมือจะหลุดแล้วทำไมไม่ได้สักทีอ่ะ คือแบบ อย่างเงี้ย ต้องใช้แบบว่าความเร็วอ่ะ พี่ปอทำประมาณหลายรอบเหมือนกันอ่ะ พอได้เสร็จแล้วใช่ไหม เราก็จะเปลี่ยนท่าทาง เนี่ย กดเลย อีแผงเนี่ยที่พี่ปอบอกว่ามันสำคัญเห็นไหม ตัวมันเอียงแล้วก็กดมา เนี่ย ก็จะได้ท่าทางประมาณนี้น่ารักเนาะ สเต็ปเดิมเลยทุกคน ไม่ว่าจะนั่งบน ข้างหลังข้างหน้า ยืน สเต็ปเดิมเลยจ้ะ ลองดูนะ เนี่ยเห็นปะ ขยับไปลูกศรซ้ายขวา ได้แล้วค่ะ ก็น่ารักไปอีกแบบหนึ่งนะ ใครให้พี่ปอสอน สอนแล้วนะคะ ทำได้หรือเปล่าเอ่ย เม้นบอกด้วยว่าทำได้หรือไม่ได้ จะได้แบบว่า สอนให้ ไม่รู้จะแบบว่ายังไงดีอ่ะ กับพี่ปอก็ว่าน่าจะละเอียดสุดแล้วนะ ถ้านั่งแบบว่าเด็กๆ เดี๋ยวจะมีละครสั้นเรื่องขอเป็นพี่เลี้ยง1วันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะจ๊ะ พรุ่งนี้มั้ง โอเค ก็เหมือนเดิมนะคะ อุ้ม คุย อุ้มคุย <laughs> คืองับไม่ค่อยทันอ่ะทุกคน เห็นว่าพี่ปอก็ยังงับไม่ทันเลยอ่ะ คือมันมือมันไม่ค่อยทันอ่ะ อันนี้ทันแล้ว ทันแล้ว เห็นป่ะ มันจะขึ้นชื่อเด็กผู้ชายคนนี้ขึ้นมา เสร็จแล้วมันก็จะ เหมือนเดิม จะอะไรพี่ปอเหมือนเดิม โพสโหมด โพสโหมด ไปที่ท่าทางพี่ปอจะเอาเป็นท่านั่งนะคะ ทุกคน ท่านี้ก็ได้น่ารักดี คือได้หลายท่าเลยอ่ะ เห็นไหม เนี่ย น่ารักแบ๊วๆ จะขี่คอก็ยังได้ ขี่จักรยานและขี่คอยังได้เลยอะทุกคน <laughs> ลองดูแล้วกันนะ แบบว่า เฮ้ย นั่งไม่พอขี่คอด้วยก็ยังได้ ซ้อนเอวขี่ตรงเอวก็ยังได้อะ เชื่อปะล่ะ <laughs> เชื่อเถอะ พอทำได้ แค่นี้เองอะทุกคนก็ทำได้แล้วนะคะ แล้วเจอกับพี่ปอใหม่ในคลิปต่อไปนะจ๊ะทุกคน เนี่ย เดี๋ยวพี่ปอจะทำละครสั้นเรื่อง เป็นพี่เลี้ยง1วันอะไรอย่างเงี้ย พี่เลี้ยง พี่เลี้ยง สั้นๆแล้วกันนะชื่อคลิปอะ <laughs> ช่วงนี้ปวดหัวกับชื่อคลิปมากเลยอะ ทำไมพี่ปอชอบตั้งแบบยาวเวอร์วังเพื่อไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไปแล้วจ้า ขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามและเข้ามาดู ไปแล้ว น่ารัก ไปเร็ว เดบบี้ มันต้องชื่อผู้หญิงปะเดบบี้อ่ะ เดบบี้ไปเร็ว <laughs> มีการพากย์ต่อท้ายนิดนึง น่ารักเนาะ กวางน้อยของฉัน <laughs> โอเคค่ะ